นี่ครับเพื่อนๆนี่ ผึ้งมากินดอกไม้
เอ้ยพึ่ง
ผึ้ง เห็นไหม
อันนั้นพึ่ง
นี่ไงผึ้งมันมากินดอกไม้ ผึ้งที่ชีต้าเลี้ยงไว้อะเห็นไหมเพื่อนๆ
อุ้ย
เห็นยัง
ต่อย
เห็นยัง
ต่อย
ชีต้าเห็นยังเห็นผึ้งยัง ผึ้งมากินดอกไม้
กินดอกไม้ตรงนี้นี่เอง
นี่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 เพื่อนๆนี่ผึ้
ไม่เข้าไปแล้ว
งเข้าไปแล้วผึ้งเข้าไปข้างในแล้วเพื่อนๆนี่เป็นดอกไม้ที่ผึ้งชอบเหมือนกันนะเพื่อนๆเป็นดอกทองอุไรนะเพื่อนๆดูมุดเข้าไป
เข้าไป
นี่ วันนี้เรามาดูผึ้ง หาน้ำหวานหาดอกไม้กันนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหม โอ้โอ้บิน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  เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ไงนี่ผึ้งที่พี่ชีต้าเลี้ยงไว้นะ เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน ออกมาแล้วหาน้ำหวานอยู่หาเกสรดอกไม้ หาน้ำหวานนะบินเข้าบินออกนะ นี่นะครับเป็นการมุดเข้าไป ชอบดอกทองอุไร เพราะว่าเขาก็มีน้ำหวาน นี่น่าจะเป็นแมงวันทองนะครับ เขาก็มากินน้ำหวานเหมือนกัน โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นดอกไม้ที่ผึ้งชอบชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับดอกทองอุไร ข้างถนนนี่นะครับ เราจะตามชีวิตผึ้งกัน ไหนไปไหนไปไหน ไหนบินไปไหนเราจะตาม อุ้ยมีหลายตัวเลย นี่ก็ตัวหนึ่งเอาตามตัวนี้ง่ายดี อุ้ยสองตัว ตอนนี้มาสองตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมได้เห็นไหม เห็นเหรอนู่น
ไม่เข้าไปเป็นเพื่อนกัน
น้องผึ้งมาหาน้ำหวาน ตัวไหนมาก่อนก็ได้ก่อน ไปละ มาดูผึ้งน้อยกินน้ำหวานกัน โอ้หลายตัวเลย เห็นไหม โอ้เข้าไปอยู่ ดอกเดียวกันก็ได้ด้วยเหรอ
เดียวกับ มัน เอารูไหนอ่ะ
นี่ก็นี่ไง
รูไหน ที่ รูไหน
ยังเห็น จ้า เก็บไปดิ
ต้นดอกทองอุไรนี้ปลูกไว้ให้ผึ้งเลยนะครับเนี่ยตั้งใจปลูกไว้
อันนี้ชอบ อันนี้ต้น ชากุไรเหรอ
ใช่ลูกต้นทองอุไร
ต้นทองอุไร แล้วอ่ะ
นั่น
แล้วก็รู้ที่สูงทำไมเดี๋ยวก็ หนูไม่ออก มา พึ่งนาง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 พึ่ง
แค่ชะโงกดูอย่างเงี้ยป๊าป๊า ปลามันก็รู้แล้วอะ
เห็นปลาเหรอ
ฮะ
เห็นเหรอปลา
วันก่อน อะไร
หาอาหารเสร็จแล้วก็พามานี่นะครับเพื่อนๆนี่แหละเดี๋ยวดู มาแล้ว เสร็จแล้วก็เอาน้ำหวานมานะครับ
กระท่อมอยู่ข้างบน
จ้า อ๋อ ผึ้งเอาน้ำหวานมาให้ลูกเขา
มันไม่มี
เอามาใส่รังไว้
เอาไว้
โอเคนะเพื่อนๆแค่นี้ก่อน
ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใครอ่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ผึ้งเหรอ
ใช่
ผึ้งเป็นผู้หญิง ตัวนี้เป็นผึ้งงานลูก เป็นผึ้งตัวเมีย ที่หาเกสรดอกไม้หาน้ำหวานมาให้อ่ะ
ลูกเหรอ
จะเป็นเขาเรียกผึ้งงาน เป็นผึ้งตัวเมีย แล้วก็มีนางพญา
เป็น โอ้
อยู่ตัวหนึ่งในรัง ค่อยๆวางไข่ วางไข่ครั้งหนึ่งเป็นพันฟอง
เอ้า มามาตัดอะไรตรงนี้อะคะ
แล้วก็มีผึ้งตัวผู้ด้วย
จะมาดูเหรอคะ
ผึ้งตัวผู้สีดำไว้ผสมพันธุ์ ผึ้งนางพญา
เดี๋ยวจะตัดนะคะมันเยอะเกิน
ตัว ออกสีดำใหญ่กว่า ตัวผู้
ต้องตัด
ผึ้งงานคือผึ้งตัวเมียตัวเล็กที่สุดนะครับ ว่องไว รวดเร็วบินเข้าบินออกนะครับ หลังนี้ก็กำลังสร้างนะครับ ตัว ลงมาก็ประมาณได้สัก เดือนกว่าๆ รังนี้ลงประมาณกุมภา อันนี้ก็เข้าเมษา เอ้ย เข้ามีนาแล้ว เดือนกว่าๆกำลังสร้างนะครับ
คะ
อะไร
ถ้าตั้งชิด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 กันเงี้ยได้ไหม
<laughs> ได้ แต่ต้องไปล่อมาวางไว้
มันจะบินไปหาเพื่อน บอกว่า
นี่ อย่าจับลูก อย่าจับน้ำมันจะหก ป๊าป๊ากำลังทดสอบน้ำอยู่ นี่ก็เป็น เสา รังผึ้งใหม่นะครับเพื่อนๆ นี่
ใช่อันนั้นมันเก่าแล้ว
ใช่ อันแบบนั้นนะเพื่อนๆ มัน ศัตรูพวกมดมันขึ้นง่ายนะครับ
ใช่
ก็เลยเนี่ยอนาคต
เอา
จะเป็นเสามาตรฐานแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
ไม่ ป๊าป๊าหยุดก่อน ป๊าป๊าเวลามดอะมาอยู่ตรงนี้มดก็จะมีขาปีแล้วก็เข้าไปได้
ใช่จ้ะ
แล้วทำไมป๊าป๊าต้อง ซื้อแบบนั้นป๊าป๊าต้องซื้อ ผึ้งที่มีบันไดสิให้ผึ้งบิน
<chuckles>
จ้ะได้ลูก
ผ่านบันได
หรือน่าจะให้มันมีบันไดเหรอ
ใช่
เราจะให้มดไต่บันไดขึ้นไปเหรอผึ้งมันบินขึ้นไปเราไม่ให้มดขึ้นไป
ใช่ อยากให้
นี่ไงมันก็กันน้ำนะเพื่อนๆนี่มีกันน้ำกันมด
ผึ้งขึ้นไป ไหนขอดูหน่อย
มาม่าอุ้มหน่อยมาม่าอุ้มให้ดูให้ชิต้าดูหน่อย นี่เป็น ถ้วยกันน้ำนะเพื่อนๆ
หนามอะไรอ่ะ
PVC นะครับเพื่อนๆนะ
เวลาคอผึ้งแห้งอ่ะผึ้งก็จะบินมากินน้ำน่ะ
ก็ได้ด้วย
น้ำ
ก็กินน้ำได้ด้วยเพื่อน
อันนี้ที่ล้างอาบน้ำ
ๆ ก็ได้
ที่อาบน้ำผึ้งเหรอ
<laughs> ก็ได้นี่
ผึ้งมันอาบน้ำไหม
เป็นการทดสอบ
ผึ้ง
เป็นทด
เวลาผึ้งอยากอาบอ่ะผึ้งก็
น้ำรั่วไม่รั่วเพราะว่าทำ
เข้ามาในรูนี้
ด้วย epoxy เมื่อวาน ครับ อันนี้ก็มาทดสอบกันนี่ หลายเสาเลยนะเพื่อนๆ นี่เป็นการทดสอบเสา ผึ้งนะครับ เตรียมมาเยอะเลย ส่วนนี่ก็ตั้งไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่อันนี้ฐานน้ำมันเล็กไปหน่อย มดแดงสามารถต่อตัว ขึ้นไปบนเสาได้นะครับ มดแดงมันฉลาดนะครับ นี่มาถาดนี้มันก็ใหญ่กว่าหน่อย โอกาสต่อตัว มันก็ไม่ถึงนะครับ เราต้องเอาความชัวร์ไว้ก่อนนะครับ การเลี้ยงผึ้งเราไม่ได้ดูแลตลอดทุกวัน ตลอดทั้งวัน บางที เป็นเดือนนะครับ ถึงจะได้เข้าไป ดูเดินดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะไป ดูแลเรื่องศัตรู ก็ต้องใช้ถาด ที่แบบ